ดวงประจำวันสำหรับวันนี้ก็วันพระฤหัสที่สิบตุลาคม ขึ้นแปดค่ำเดือนสิบเอ็ดปีมะโรง สำหรับท่านใดที่เกิดอยู่ในวันนี้เราก็จะมาพูดถึงดวงรายวัน กันก่อนว่าในแต่ละวันนั้นเป็นอย่างไร การดูดวงนั้นเป็นการเชื่อของแต่ละบุคคล คำโบราณท่านก็ได้กล่าวเอาไว้ว่าก่อนที่เราจะออกจากเคหสถาน อาคารบ้านช่องเราก็ต้องดูฤกษ์ดูยามกันก่อนว่าในแต่ละวันนั้นเป็นอย่างไรถ้าหากว่าเราออกไปในยามที่ดีก็เป็นสิริมงคลกับตัวของเรา ในวันนั้นเราจะทำอะไรก็จะเกิดผลดีกับตัวของเราแต่ถ้าหากว่าเราออกจากบ้านในยามที่ไม่ดีวันนั้นก็จะเป็นอัปปมงคลก็ถือว่าวันนั้นเราจะทำอะไรก็จะไม่มีความสำเร็จเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเราจะต้องมาดูฤกษ์ดูยามกันก่อนว่าในแต่ละวันควรจะทำอะไรก่อนก่อนที่จะออกจากบ้านหรือว่าออกจากสถานที่ เราก็มาฟังของเราก็มาดูในตามตำราของโบราณท่านได้บ่งบอกและก็ได้ชี้แนะเพื่อเป็นแนวทางไว้ณโอกาสนี้ ทำสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ในวันนี้ ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงควัน ให้ท่านหันหน้าไปทางทิศเหนือ จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ในวันนี้และสีสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีน้ำตาลในวันนี้จะเป็นสีที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ในวันนี้แต่ถ้าหากว่าท่านจะเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือการที่ท่านจะออกไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภในวันอาทิตย์นี้ในช่วงของตอนเช้าเช้าประมาณสักหกโมงเช้าถึงแปดโมงเช้า จะเป็นฤกษ์งามที่ดีท่านจะมีโชคมีลาภในช่วงของวันนี้ แต่ในยามที่ไม่ดีนั้นก็คือในช่วงของสามโมงเช้าไปถึงสิบโมงเช้าอันนี้ก็ถือว่าจะไม่ดีถ้าหากว่าเราจะเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภก็จะไม่ได้โชคได้ลาภ ต่อมาเรามาดูในด้านของการงานการงานวันนี้จะมีงานเข้ามาหาท่าน อยู่เรื่อยๆจะมีทั้งงานเก่าและก็งานใหม่งานเก่าๆที่เราทำค้างๆนั้นก็จะ วันนี้ต้องทำให้เสร็จเพราะฉะนั้นเดี๋ยวงานใหม่เข้ามาอีกจะเป็นการยุ่งยากสำหรับตัวเราในวันนี้ในเรื่องของการเงินการทองอีกเช่นเดียวกันการเงินการทองในวันนี้ท่านจะมีรายรับมากกว่ารายจ่ายในช่วงของตอนสายๆหรือไปหาตอนบ่ายจะมีรายรับเข้ามาแต่ตอนเย็นๆนั้นท่านอาจจะมีรายจ่ายอยู่บ้างในช่วงของวันนี้ในด้านของคนรักวันนี้ถ้าหากว่าเราไปเหนือไปใต้กลับมาช้าอาจจะโดนเขาบ่นเขาว่าก็ได้ให้ท่านทำใจเย็นๆเข้าไว้ในวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์กันบ้าง ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านหันหน้าไปทางทิศเหนือ จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ในวันนี้ และสีสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีน้ำตาลจะเป็นสีที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ในวันนี้การเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภในวันนี้ถ้าหากว่าท่าน จะออกเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภก็ควรจะเป็นในช่วงของตอนสามโมงเช้า ไปหาสี่โมงเช้าในช่วงนี้จะเป็นโชคเป็นลาภจะเป็นโอกาสได้ลาภอย่างดีในช่วงของวันนี้ ในยามที่ไม่ดีที่ไม่ควรจะออกไปก็คือในช่วงของตอน สิบนหรือตอนเที่ยงไปหาสิบสามน อันนี้ก็ถือว่าดวงชะตาจะไม่ดีไม่เหมาะกับการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภ สำหรับในเรื่องของการงานการงานท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ในวันนี้ก็ถือว่า จะมีงานเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆถ้าหากว่าท่านทำงานเกี่ยวกับรับจ้าง จะมีคนเข้ามาจ้างวานท่านอยู่เสมอจะมีงานทำอยู่ตลอดทั้งวันในวันนี้ในเรื่องของการเงิน การเงินการทองวันนี้ถือว่าดีท่านมีรายรับอยู่เรื่อยๆจะมีรายจ่ายบ้างก็เล็กน้อยในช่วงของตอนเย็นๆในช่วงของ วันนี้ในเรื่องของความรักนั้นความรักถ้าหากว่าท่าน อยู่เย็นเป็นสุขอยู่กินกันมานานวันนี้ท่านระวังอาจจะมีการเข้าใจผิดกันหรือว่าจะมีการทะเลาะเบาะแว้งเกี่ยวกับในเรื่องของการงานอาจจะไม่ลงตัวทำงานอะไรก็ให้ท่านคิดดูให้ดีในช่วงนี้อาจจะมีการเข้าใจผิดในเรื่องคิดเงินคิดทองกันในช่วงนี้ในเรื่องของการเงินอีกเช่นเดียวกันอาจจะมีการละแวงหรือว่าอาจจะมีการ ที่เรียกว่า ไม่ได้เป้าหรือว่าไม่ได้ดังใจที่ท่านคิดเขาไว้อาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งกันได้ในช่วงของวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคาร ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงควันให้ท่านหันหน้า ไปทางทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคาร ในวันนี้และสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีขาวจะเป็นสีที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคาร ในวันนี้ ถ้าหากว่าท่านจะเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภในวันนี้ ฤกษ์ที่ดีสำหรับท่านนั้นก็ในช่วงของตอนสิบน.หรือว่าสิบนาฬิกาไปหาสิบสามนาฬิกาอันนี้จะเป็นโชคเป็นลาภที่ดีแต่ในยามที่ไม่ดี ไม่ควรออกไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภนั่นก็คือในช่วงของสิบสี่นาฬิกาหรือว่าไปถึงสิบห้านาฬิกาอันนี้ก็ถือว่าไม่ควรออกไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภในช่วงของวันนี้ ในเรื่องการงานวันนี้ท่านจะเหมาะกับการลงทุนท่านจะลงทุนอะไร ในวันนี้จะเป็นผลดีจะเป็นผลสำเร็จเกิดขึ้น กับตัวของท่านในวันนี้ในเรื่องการเงินการทองวันนี้ท่านจะมีที่เรียกว่ารายจ่ายมากกว่ารายรับ เพราะฉะนั้นในท่านระวังในเรื่องของการจ่ายในช่วงของวันนี้ ในเรื่องของคนรักคนใคร่ในวันนี้เขาอาจจะจู้จี้หงุดหงิดถ้าหากว่าเราพูดอะไรไม่ดีเขาก็คอยจะหงุดหงิดและคอยจับผิดเราเพราะฉะนั้นให้เราทำใจดีๆเข้าไว้จะเป็นการดี ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกลางวันกันบ้าง ท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกลางวันท่านตื่นนอนตอนเช้าวันนี้ ร่างหน้าแปลงควันให้ท่านหันหน้าไปทางทิศใต้จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกลางวัน สำหรับสีสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีเขียว จะเป็นสีที่ดีสำหรับท่านในวันนี้ถ้าหากว่าท่านจะออกเสียงโชคเสียงลาภในวันนี้ก็ควรจะเป็นช่วงของตอนสายๆช่วงสามโมง สามโมงเช้าไปหาสี่โมงเช้าจะเป็นการดีและถ้าหากว่าท่าน จะออกเสียงโชคเสียงลาภแต่ในช่วงที่ยามไม่ดี ในช่วงที่ยามไม่ดีสำหรับวันนี้ก็ในช่วง ของ สิบนาฬิกาไปหาสิบสามนาฬิกาไม่ควรไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภในวันนี้ ในเรื่องของการงานการงานวันนี้ท่านจะเหมาะกับการค้าขายท่านลงทุนวันนี้จะได้กำไรกำไรที่ดีจะมีคนคอยสนับสนุนท่านในวันนี้และในเรื่องของการเงิน การเงินวันนี้จะมีเงินหมุนเวียนแต่ท่านจะต้องระวังอีกอย่างหนึ่งอาจจะมีคนเข้ามาขอหยิบขอยืมอันนี้จะทำให้ท่านคิดไม่ตก จะให้ก็ได้ไม่ให้ก็ไม่ได้จะทำยังไงก็ให้ท่านตัดสินใจเอาในช่วงของวันนี้ในเรื่องของคนรักคนใคร่เขาก็ตามใจทำอะไรก็ให้ความคิดและให้ความช่วยเหลือสนับสนุนดี ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกลางคืน ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงควันให้ท่านหันหน้าไปทางทิศเหนือ จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านในวันนี้ และสีสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีเหลือง จะเป็นสีที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธในวันนี้แต่ถ้าหากว่าท่าน จะเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภในวันนี้ก็ควรจะเป็นในช่วงของตอนบ่ายๆหรือในช่วงของสิบสามน ไปหาสิบ สิบห้าน ในช่วงนี้จะมีโชคมีลาภแต่ในยามที่ไม่ดีไม่ควรออกไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภนั้นก็ในช่วงของสิบหกนาฬิกาไปถึงสิบแปดนาฬิกา ในช่วงนี้จะไม่ดีจะไม่มีโชคมีลาภ กับตัวของท่าน ในเรื่องของการงานวันนี้ท่านระวังทำงานอาจจะมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นแต่หากว่าท่าน ทำงานรวมกันอีกอย่างหนึ่งให้ท่านระวังการโต้เถียงหรือว่ามีการ เข้าใจผิดกันในช่วงของวันนี้ในเรื่องของการเงินก็ถือว่าดีจะมีเงินหมุนเวียนเข้ามาหาท่าน อยู่เรื่อยๆในช่วงของวันนี้ ในเรื่องของคนรักคนใคร่ในวันนี้ท่านระวังในช่วงของตอน บ่ายๆอาจจะมีการโต้เถียงกันได้ในเรื่องของการงานในวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสกันบ้าง ท่านที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสในวันนี้ท่านตื่นนอนตอนเช้า ล้างหน้าแปรงขวัญให้ท่านหันหน้าไปทางทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่าน ในวันนี้และสี สีที่เป็นมงคลก็คือสีเขียวจะเป็นสีที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสในวันนี้ ถ้าหากว่าท่านจะเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภในวันนี้ก็ควรจะเป็นในช่วงของ สิบห้านไปถึงสิบแปดน จะเป็นโชคเป็นลาภที่ดีสำหรับท่านในวันนี้ แต่ยามที่ไม่ดีไม่ควรออกเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภ ก็คือในช่วงของหกโมงเช้าถึงแปดนาฬิกา ในช่วงนี้ไม่ควรไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภ ในเรื่องของการงานของท่านที่เกิดอยู่ในวันพฤหัสในวันนี้ ท่านจะต้องล่อนเล่หรือว่าท่านจะต้องพเนจร ออกไปทำงานนอกสถานที่บ่อยครั้งบางสิ่งบางอย่างนั้นงานนั้นก็จะเป็นงานที่เรียกว่าจำเป็นท่านจะต้องออกไปติดต่อเกี่ยวกับในเรื่องการงานนอกสถานที่ในช่วงของวันนี้การเงินการทองท่านจะมีรายจ่ายอยู่บ่อยครั้งในวันนี้อาจจะไม่พอกับรายรับก็เป็นไปได้ ในเรื่องความรักความใคร่ในวันนี้ถ้าหากว่าท่านมีคู่อยู่แล้วก็จะมีความสุขและมีความชื่นชมกันท่านทำอะไรก็จะช่วยเหลือซึ่งกันและกันและจะมีความคิดเห็นที่ตรงกันในวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์กันบ้างท่านตื่นนอนตอนเช้า ล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านหันหน้าไปทางทิศใต้จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านในวันนี้และสี สีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีขาวจะเป็นสีที่ดีสำหรับท่านในวันนี้ถ้าหากว่าท่านจะเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภก็ควรจะออกไปในช่วงของตอนหกโมงเช้าถึงแปดนาฬิกาหรือว่าแปดโมงเช้า จะเป็นโชคเป็นลาภที่ดี ในยามที่ไม่ดีนั้นก็ในช่วงของสามโมงเช้าไปหาสิบนาฬิกาไม่ควรออกเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภในช่วงของวันนี้ ในเรื่องของการงานการงานวันนี้ก็ถือว่าจะมีงานเข้ามาเรื่อยๆ ท่านจะเหนื่อยหน่อยและก็จะรับงานใหญ่ๆเข้ามาก็จะรู้สึกว่าเหน็ดเหนื่อยกับการทำงาน ในวันนี้ในเรื่องการเงินการทอง อีกเช่นเดียวกันวันนี้จะมีเงินหมุนเวียนเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆท่านจะมีเงินจับจ่ายใช้สอย ท่านอยากได้อะไรก็จะได้ในช่วงของวันนี้คนรักคนใคร่วันนี้รู้สึกว่าอารมณ์ดีพูดจาดีให้ความปรึกษาหรือกับเราดีในช่วงของวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์กันบ้างท่านตื่นนอนตอนเช้า ล้างหน้าแปรงควันให้ท่านหันหน้าไปทางทิศเหนือจะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านในวันนี้ และสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีน้ำตาล และจะเป็นสีที่ดีสำหรับท่านในวันนี้ถ้าหากว่าท่านจะเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภในวันนี้ ควรจะเป็นในช่วงของตอนสายๆตั้งแต่แปดน.ถึงสิบนาฬิกาจะเป็นการดีเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภท่านจะมีโชคมีลาภในช่วงวันนี้ แต่ในยามที่ไม่ดีไม่ควรออกไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภนั่น ก็คือในช่วงของตอนสิบนาฬิกาไปจนถึงสิบสามนาฬิกาอันนี้ก็ถือว่าดวงชะตาจะไม่มีโชคมีลาภในวันนี้ ในเรื่องของการงานการงานวันนี้รู้สึกว่าจะมีงานเข้ามาหาท่านอย่างมากมาย ถ้าหากว่าท่านเป็นลูกน้องเขาก็จะมีเจ้านายคอยให้การสนับสนุนท่านอีกต่างหากในช่วงของวันนี้ ในเรื่องของการเงินการเงินการทอง วันนี้ท่านระวังอาจจะมีคนมาชักชวนหรือว่ามาหลอกลวงให้ท่านต้องเสียเงินเสียทองให้ท่านระวังเขาไว้ให้ดีในช่วงของวันนี้ ในเรื่องของความรัก ความรักความใคร่ในวันนี้ท่านระวังอาจจะมีคนคอยเข้ามายุยงส่งเสริมให้เรานั้นมีความเข้าใจผิดกันหรืออาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งกันได้ให้ท่านระวังเขาไว้ในช่วงของวันนี้ ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ท่านเข้ามารับฟัง ดวงรายวันจนครบเจ็ดวันในวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านจงโชคดีเอาไว้พบกันในคลิปต่อไปครับ สวัสดี